สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มาตามสัญญานะครับเพราะว่า เมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงน้อง คนหนึ่งในวง CGM48 ที่ประกาศจบการศึกษาไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้มาแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องพูดถึง น้องอีกคนหนึ่งที่ ประกาศจบการศึกษาในวันเดียวกันในสถานที่เดียวกันนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้อง เจดา ระวินดาอลันสมาชิกรุ่นที่1ของวง CGM48 นะครับก็ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเหมือนกันนะครับเพราะว่า ในส่วนของน้องปริมาเองเนี่ยอาจจะมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมีสัญญาณอะไรอยู่บ้างแต่ว่า ของน้องเจดาเนี่ยถ้าไม่สังเกตดีๆก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยน้องจะประกาศ จบการศึกษาในพร้อมๆกับ ปริมานะครับก็แต่พอมาสังเกตดีๆเนี่ย ไปรื้อในแอปพลิเคชันดูเนี่ย น้องก็ไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วเหมือนกันนะครับก็ มานั่งนึกย้อนหลังดูก็ มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ น้องประกาศจบการศึกษาในครั้งนี้นะครับส่วนเหตุผล ที่น้องประกาศจบการศึกษาเนี่ย น้องก็พูดในไลฟ์แล้วว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการ ที่น้องเตรียมที่จะเรียนต่อเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็เหตุผลอื่นๆก็เดี๋ยวน้องคงมาบอก เพิ่มเติมกันอีกทีแล้วก็ ที่เหลือก็คือรอดูว่า stage อำลาของน้องเนี่ยจะเป็น theater หรือจะเป็นอะไรกันแน่ก็รอดูกันนะครับแต่ว่าตามธรรมเนียมปฏิบัตินะพอมีน้อง คนไหนสักคนที่ ผมเอ็นดูประกาศจบการศึกษาเนี่ย ผมก็จะมาสรุปเรื่องราวต่างๆของ น้องสรุปผลงานต่างๆของน้องให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับก็ น้องเจดาเนี่ยต้องบอกว่าน้องเป็นเด็กสาวลูกครึ่งนะลูกครึ่งตุรกีก็ มีเชื้อ ไทยตุรกีนั่นแหละนะครับแล้วก็ ตัวน้องเองก็ชอบเต้นอยู่แล้วแล้วก็พอมีประกาศ รับสมัคร member รุ่นที่1ของ CGM48 สมัครเด็กสาวให้เข้ามาออดิชั่นน้องก็มา ออดิชั่นนะครับแล้วน้องก็โชว์ฟอร์มได้ตั้งแต่ รอบ เขาเรียกว่า รอบเวิร์กช็อปเลยนะครับช่วงที่ คุณครูเขาให้ขึ้นเด็กๆขึ้นมาพูด ถึง ความรู้สึกภายในต่างๆของตัวเอง ตอนน้องขึ้นมาพูดน้องก็แบบ มันก็บิ้วกันมาซึ้งๆนะทุกคนก็มาซึ้งๆพอน้องจะพูดน้องก็ หันกลับไปพูดกับครูแมนที่เล่นเปียโนบิวอารมณ์อยู่ว่าหยุดเล่นเปียโนได้ไหมคะอันนี้ทุกคนน่าจะจดจำได้กันเป็นอย่างดีนะครับผมก็จำได้แล้วก็แบบเอ้ยเอ็นดูน้องมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของผลงาน ต่างๆภายในวงเนี่ย ก็ต้องบอกว่าน้องก็มีผลงานอยู่พอสมควรนะครับอาจจะไม่ได้ติดเซบัสึทุกครั้งทุกซิงเกิลแต่ก็มีผลงานอยู่ หลายๆผลงานนะครับก็ไล่มาตั้งแต่ซิงเกิลที่1เชียงใหม่106น้องไม่มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงใดๆใช่ไหมครับแต่ว่า ซิงเกิลที่2เนี่ยน้องมีรายชื่อติดอยู่ในเพลงรองนะครับซิงเกิลที่2 Melon Juice เนี่ยน้องมีรายชื่อ ติดอยู่ในเพลงรองก็คือเพลงเส้นทางของผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ซิงเกิลที่3มะลิ นะครับน้องก็มีรายชื่อติดเซบัสึครั้งแรกในซิงเกิลนี้นะครับก็ถือว่าเยี่ยมมากๆแล้วก็ หลังจากนั้นอัลบั้มที่1ของวงนะครับ AN Pleasure ที่เขารวมซิงเกิล1 2 3 เข้าด้วยกัน แล้วก็มีเพลง AN Pleasure ออกมาเพลงหลักของอัลบั้มน้องก็ไม่มีรายชื่อ ติด อยู่แต่อย่างใด นะครับแต่ว่าก็มีรายชื่ออยู่ ใน เพลงรองที่ล้อมรวมกัน ทั้ง 25 คนนะครับ แล้วก็ในซิงเกิลที่ 4 มาเอะชิกะมุกะเนะเนี่ยน้องก็กลับมามีรายชื่อติดเซบัสึอีกครั้งนะครับในเพลงมาเอะชิกะมุกะเนะนี่แหละนะครับแล้วก็ ซิงเกิลที่ 5 2565 ก็ไม่มีรายชื่อน้องแล้วก็ซิงเกิลที่ 6 Sansei Kawaii ก็ไม่มีรายชื่อน้องติดอยู่ในเซบัสึแต่อย่างใดนะครับแต่ว่า อีกผลงานหนึ่งที่ถือว่ามันก็ดูเป็นเกียรติเป็นศรีสำหรับเด็กสาวคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ใน 48 Group นะครับก็คือน้อง ได้รับการคัดเลือกเข้าไปติดอยู่ระดับ 1-48 ในงาน General Election ครั้งที่ 3 ของวงนะครับก็ต้องบอกว่า โอ้สุดยอดมากๆนะครับก็อยู่ในกลุ่ม Next Girl แล้วก็มีผลงานอยู่ในเพลง คิโนโยริมอโตสุกิชอบเธอมากกว่าเมื่อวานที่ น้องก็มีโอกาสได้ ทำงานร่วมกับ member BNK48 ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับก็นี่ก็คือผลงาน ทั้งหมดของน้องเจดานะครับแต่ว่า น้องก็ไม่ได้มีดีแค่ผลงานนะครับ ในส่วนของนิสัยต่างๆของน้องเนี่ยน้องก็ มีดีเช่นกันนะครับสิ่งที่ผมประทับใจมากๆเกี่ยวกับน้องเจดามากที่สุดเลยก็คือน้องเป็นเด็กที่ มารยาทดีมากๆนะครับคือ หลายคนอาจจะติดภาพจำว่าเด็กลูกครึ่งฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบ พูดจาวิดวายแบบอะไรผมก็พูดไม่รู้ว่าถูกนะแต่ว่าน้องเจดาเนี่ย เขา กิริยามารยาท ดีมากๆนะครับเวลาคุยกับ รุ่นพี่เวลาคุยกับเพื่อนเวลาคุยกับรุ่นน้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับน้องกิริยามารยาทดีพูดจาดีกับ ทุกคนมากๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีมากๆจริงๆนะครับน้องสนิทกับ คนง่ายนะครับน้องสนิทกับรุ่นพี่ง่ายนะครับอย่างตอน ถ่ายMV สวัสดีปีใหม่ น้องก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับ น้องจ๋าพี่จ๋าก็น้องก็คุยกับพี่จ๋าสนิทกันแล้วก็เวลาจ๋าไลฟ์เนี่ยเจดาก็จะเข้าไป คุยด้วยเสมอนะครับหรือว่า พอคิโนโยริมอโตสุกิชอบเธอมากกว่าเมื่อวานเนี่ยน้องก็มีโอกาสได้ทำงานกับพี่โยเกิร์ตนะครับ พอโยเกิร์ตไลฟ์เนี่ยเจดาก็จะเข้ามาหาเข้ามาคุยด้วยอยู่บ่อยๆนะครับก็ถือว่า ก็ดีนะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ย ชอบทั้งน้องจ๋าน้องโยเกิร์ตอยู่แล้วแล้วพอเจดาเข้ามาคุยกับจ๋ากับโยเกิร์ตอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกชื่นชมเอ็นดูเด็กคนนี้ มากๆจริงๆนะครับ ประทับใจชอบมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ กับแฟนคลับเองเนี่ยเจดาก็เป็นคนที่ อัธยาศัยดี friendly กับแฟนคลับมากๆนะครับก็ หลายๆคนก็เอ็นดูเจดากันนะครับ คือ บางคนอาจจะไม่ได้คามิอาจจะไม่ได้โอชิน้องอ่ะแต่ผมมั่นใจว่าถ้ามีโอกาสได้ พูดคุยกับเจดาทุกคนน่าจะเอ็นดูเด็กคนนี้ได้ไม่ยากนะครับอย่างผมเองก็ มีโอกาสได้คุยกับน้องบ้างประปรายตามงานต่างๆนะครับงานหลักๆที่ได้คุยกันเยอะก็จะเป็นพวก ไฮทัชหรือว่างานจับมือที่น้องออกมาขายของในคาเฟ่ เนี่ยผมก็จะมีโอกาสได้ เข้าไปหาน้องอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็ บทสนทนาครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันกับน้องก่อนประกาศแก๊สเลยก็คือในงาน จับมือครั้งล่าสุดที่ผมไปซื้อน้ำที่คาเฟ่แล้วก็ลุ้นอยู่ว่า จะได้เข้าไปหาใครแล้วสุดท้ายก็ได้เข้าไปหาน้องเจดานะครับก็ พูดคุยกันนะครับก็ถามน้องเรื่องเรียนไปว่าเข้ามหาลัยหรือยังหรืออะไรยังไงซึ่งน้องก็ตอบมาว่ายังค่ะหนูเพิ่งม.5 ตอนนี้ก็ยังแบบ ทำงานเก็บพอร์ตอยู่เลยนะครับก็เหมือนกับว่า น้องก็ใบ้ๆแล้วแหละว่า เกี่ยวกับจะเรียนทุ่มเทกับการเรียนเข้ามหาวิทยาลัยนะแล้วก็ สุดท้ายเนี่ย ผ่านมา เมื่อไม่กี่วันนี้น้องก็ ตัดสินใจประกาศจบการศึกษาออกจากวง CGM48 ด้วยเหตุผลทางการศึกษาเหมือนกันนะครับก็ ใจหายแหละใจหายมากๆนะครับแล้วก็ เสียดายคือ เด็กอย่างน้องอ่ะมีฝีมืออะไรต่างๆเยอะอยู่แล้วเป็นเด็กที่ ผมว่าน้องแบบ ก็ร้องเต้นเก่งอยู่นะผมก็เห็นอยู่แล้วก็ เด็กที่แบบกล้าตัดสินใจกล้าได้กล้าเสียอย่างน้องอ่ะเราก็จะเห็นอยู่ที่แบบว่าน้อง ชูดบาสแล้วน้องก็ไถสเก็ตบอร์ดหันหลังแล้วชูดบาสลงผมว่าเด็กอย่างน้องกล้าได้กล้าเสียแล้วเด็กแบบเนี้ยอยู่ในวงน่าจะแบบ work มากๆแต่ว่า อ่ะสุดท้ายน้องก็ต้องเลือกอนาคต ของตัวเองเส้นทางเดินของตัวเองนะครับก็ เป็นใจให้หนูอยู่เสมอแหละน้องเจดาไม่ว่าหนูจะอยู่ในเส้นทางไหนพี่ก็จะ คอยติดตามหนูอยู่เรื่อยๆแล้วก็ ถ้ามีโอกาสเจอกันนะจ๊ะไม่รู้ว่าจะเจอกันอีกเมื่อไหร่แต่ ก็อยากไปเจอหนูอยากเจอหนูอยู่เรื่อยๆนั่นแหละนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ